ที่รักที่รักจะทำอะไรเนี่ย
เอ้ยก็เราคบกันมาหลายเดือนแล้วนี่นาที่รักสัญญากับเขาเองนะว่าถ้าเกิดว่าเขาได้มาบ้านที่รักเมื่อไหร่เราจะทำเรื่องแบบนั้นกันแล้วอะ
เออเขารู้แล้วนะเรื่องนั้นน่ะแต่นี่มันหน้าบ้านเขาเลยนะที่รักจะทำตรงนี้เลยเหรอ
โอ้ยเขาไม่ติดนะจริงๆเขาลงรถกลางถนนหรือที่ไหนเขาก็ทำได้
นี่แต่ว่าเขาเป็นผู้หญิงนะเขาอายจะมาทำที่เปิดเผยแบบนี้ได้ยังกันเล่าถ้าเกิดว่าจะทำอ่ะก็ไปทำในห้องเขาก็ได้
จริงเหรอ
อืมก็คุยกันแล้วนี่ว่าวันนี้เขาจะให้ที่รักนอนค้างบ้านเขาอยู่แล้วแหละเพราะอย่างนั้นน่ะไม่ต้องรีบหรอกนะมีเวลาทั้งวันทั้งคืนนี่
แต่เขาอดใจไม่ไหวแล้วอ่ะเราขึ้นห้องที่รักเลยได้ไหม
เดี๋ยวบอกแล้วไงว่าต้องรอคุยกับแม่เขาก่อนทักทายแม่เขาก่อนดีจะรีบไปไหนเนี่ย
แม่ไม่ยุ่งมุ่งแต่ขึ้นเตียงอย่างเดียวตอนเนี้ย
เดี๋ยวที่รักทักทายแม่เขาก่อนแม่เขาใจดีไม่ต้องห่วงหรอกนะ
นี่นี่นี่ว่าแต่เขาต้องทำตัวไงบ้างอะอยู่ต่อหน้าแม่ที่รักอะเขากลัวแม่ที่รักจะไม่ชอบเขาอะดิถ้าเกิดแม่ที่รักเห็นเขาแล้วไม่ชอบขึ้นมาเขาจะได้นอนกับที่รักไหมเนี่ยคืนเนี้ย
โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกแม่เขาเป็นคนใจดีที่ผ่านมาเขาพามาตั้งหลายคนแม่ก็ชอบทุกคนเลยนะแล้วแถมอีกอย่างแม่ก็ให้นอนค้างกับเขาทุกคนเลย
หืม
เออเรื่องอดีตเราไม่พูดถึงดีกว่าเนาะ
เออดีกว่าที่รักไม่ต้องพูดหรอกว่าเคยพามาหลายคนอะมันรู้สึกเจ็บจี๊ดๆยังไงก็ไม่รู้
<laughs> เอาเป็นว่าที่รักรอแม่เขาแป๊บหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวเขาไปตามแม่มาให้แล้วกัน
ได้จ้ะรีบไปรีบมานะจ๊ะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วเอาหวัดดีลูก
แม่มาแล้ว
เออเอยเออเออสวัสดีครับคุณแม่
อืมจ้าจ้าชื่อแม็กใช่ไหมล่ะ
เออใช่จ้ะแม่นี่แหละแม็กแฟนใหม่หนูแม็กนี่แม่เรานะ
สวัสดีอีกครั้งนะครับคุณแม่ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกชายคุณแม่สักคนละกันนะครับผมเองอ่ะก็จะถือว่าคุณแม่เป็นแม่ที่แท้จริงของผมยังไงแม่ก็ช่วยคิดว่าผมเป็นลูกชายของคุณแม่อีกสักคนนะครับ
อืมคนนี้ปากหวานนะเนี่ยได้จ้ะลูกไม่ต้องห่วงไม่ว่าลูกของแม่จะรักใครชอบใครแม่ก็เห็นด้วยหมดแหละขอแค่ลูกเนี่ยรักลูกสาวแม่จริงๆนะอย่ามาหลอกเล่นกันนะ
โอ้ยไม่มีทางครับแม่ผมอ่ะจริงใจกับลี่มากเลยนะครับเนี่ยผมอยากจะขอลี่แต่งงานแล้วด้วยซ้ำ
โอ้ยนี่ที่รักเธอบ้าเหรอ พิ่งคบกันได้ไม่กี่เดือนเอง
ก็เขาอยากแสดงให้ที่รักกับคุณแม่เห็นนี่นาว่าเขาจริงใจขนาดไหนและเขาอะวางแผนอนาคตกับที่รักไว้หมดแล้วเพราะอย่างนั้นที่รักกับแม่ไม่ต้องสงสัยในตัวผมเลยนะครับผมรับประกันร้อยเปอร์เซนต์ว่าผมจริงใจกับลูกสาวของคุณแม่แน่นอนครับ
อืมแม่ได้ยินแบบนี้ก็สบายใจเอาเป็นว่าเย็นเนี้ยจะค้างที่บ้านแม่ใช่ไหมล่ะ
เออ <laughs> ก็ถ้าแม่อนุญาตผมก็อยากจะค้างสักคืนนะครับ
อืมอืมอืมแม่เข้าใจนะวัยรุ่นแม่ก็เคยผ่านมาเอาเป็นว่าแม่จะออกไปซื้อกับข้าวสักสองชั่วโมงระหว่างสองชั่วโมงเนี้ยจะทำอะไรก็รีบทำพอครบสองชั่วโมงก็ลงมากินข้าวกันก่อนนะ
เออ
แม่ พูดอะไรเนี่ย
เอ้ยเป็นลูกสาวแม่ไม่ต้องอ้อมค้อมไปไปไปรีบไปแม่ไปก่อนละกัน
เออแม่
เออถ้าอย่างนั้นเราก็ไป มาจ้าที่รักจ๋ามาจ้า
นี่ดูที่รักไม่ค่อยรีบร้อนเลยเนาะ
<coughs> อย่าใช้คำว่ารีบร้อนกับพี่บอกตรงๆว่าตอนเนี้ยพี่อะไม่ไหวแล้ว
นี่ เดี๋ยวก่อนดิใจเย็นดิจะรีบไปไหน มีเวลาทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้วน่ะ
อืมเขารอที่รักมาตั้งหลายเดือนเขาก็ต้องมีรีบเป็นธรรมดามาเราเริ่มได้เลยไหมอ่ะ
จะเริ่มแล้วเหรอ
อืมอืมอืมเริ่มแล้วนะเขาขอเริ่มเลยนะครับที่รัก
<laughs> ก็ได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น
เออเดี๋ยว แล้วสิ่งนั้นล่ะ
<laughs> หืมสิ่งนั้นอยู่ในกางเกงไง
ถ้าอย่างนั้นก็เอาออกมาก่อนดิ
อุ้ยเอาออกมาเลยเหรอเขาก็เขินนะ
เขินอะไร เอาออกมาใส่ก่อนเถอะน่า
เฮ้ยใส่ไว้เลยเหรอ
นี่ต้องใส่นะ ถ้าไม่ใส่อ่ะมันจะไม่ปลอดภัย
หึไม่ใส่ไม่ปลอดภัยอะไรวะเออที่รักหมายถึงอะไรอ่ะ
เอ้า เขาหมายถึงถุงยางไง หมวกกันน็อกอ่ะ
อ๋อเออจริงด้วย
นี่อย่าบอกว่าที่รักไม่ได้ซื้อมานะ
เออ เขาลืมซื้อมาไม่ใช้ได้ไหม
ไม่ได้นะที่รัก มันต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะ
เออแต่แต่ว่าเขาลืมซื้อมาจริงๆอ่ะ
งั้นที่รักก็ไปซื้อก่อนสิ
นี่ไม่ใส่ไม่ได้เหรอเขาเก่งนะรับรองไม่ท้องหรอก
ที่รัก มันเสี่ยงมากๆเลยนะ ไม่ใส่อ่ะ ยังไงอ่ะร้อยละเก้าสิบมันก็ท้องอยู่ดีอ่ะ เชื่อเขาเถอะนะเพื่อความสบายใจไปซื้อมาเถอะนะ
เออเขาไม่ไหวแล้วเนี่ยเขาไม่อยากต้องไปซื้อแล้วอ่ะ
นี่ที่รัก ถ้าที่รักไม่ไปซื้ออ่ะ เขาก็ให้ไม่ได้หรอกนะ
เออเออโอเคโอเคโอเค ไปซื้อก็ไปซื้อก็ได้ ฮะ ว่าไงนะน้องใจพี่พาไปที่ไหนนะ พาไปร้านค้าไม่เข้าใจอะร้านค้า
ไอ้ร้านค้าพี่รู้ว่าร้านค้าน้องจะซื้ออะไรอ่ะพี่จะได้พาไปถูกร้าน
ก็แค่ร้านค้าพี่ร้านอะไรก็ได้
โอ้ไอ้น้องไอ้บ้าอย่างถ้าเกิดว่าแกจะไปซื้อเสื้อผ้าพี่พาแกไปซื้อร้านเครื่องเขียนมันจะมีไหมเล่า
เอาเอ้า
เออถ้าอย่างนั้นแกก็ระบุมาว่าแกจะซื้ออะไรพี่ได้พาแกไปถูกร้าน
เออก็ก็จะไปซื้อร้านที่มันมีร้านทั่วไปอ่ะ
เออซื้ออะไรอ่ะระบุมาเลยดิมันเปลืองน้ำมันน้ำมันแพง
โอ้ย ก็ได้ จะไปซื้อถุงยางนะพี่
หึซื้ออะไรห่วงยางจะไปเที่ยวทะเลเหรอ
ไม่ใช่ห่วงยางเออหมวกกันน็อกอะหมวกกันน็อกผู้ชายอะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวพาไปร้านรถ
เฮ้ยไม่ใช่หมวกกันน็อกจริงๆหมายถึงว่าเออหมายถึงว่าไอ้ของที่มันเอาไว้ใส่กันท้องอะ
อ๋อ ถุงยางแล้วสิ
เออใช่พี่คือลืมมาดีเนี่ยรีบมากเลยรีบบิดพาผมที่ส่งเลยนะ
ก็ไม่บอกแต่แรกพี่จะบิดร้อยสี่สิบพาน้องรีบไปซื้อรีบกลับมาเลยพี่เข้าใจความรู้สึกว่าตอนนี้น้องไม่ไหวแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่พี่ไม่ไหวแล้วเนี่ยรีบบิดเลยนะ
ได้ได้ได้แต่ว่ามันไกลหน่อยด้วยวันเนี้ยเองมันโชคร้ายวันเนี้ยมันเป็นวันหยุดร้านค้าแถวเนี้ยมันไม่มีร้านไหนเปิดหรอกต้องไปซื้อแถวในเมือง
ฮะทำไมอะพี่ร้านแถวนี้มันอืมมีตั้งหลายร้านนี่
แถวเนี้ยมันแถวบ้านนอกร้านค้ามีนิดเดียวพอถึงวันหยุดมันก็หยุดกันหมดอ่ะต้องไปซื้อในเมืองเท่านั้นแหละวันเนี้ย
โหไกลเลยนะพี่ในเมืองอะ
เออนะรีบเถอะ
เออรอแป๊บนะพี่เออนี่ที่รักเขาต้องไปซื้อในเมืองอะรอเขาแป๊บนะ
เร็วๆแล้วกันนะ
จ้าจ้านอนรอนะไปเลยพี่เร็ว